ถอนสติออกจากลมหายใจ ยกมือขึ้นใส่หัวตั้งใจฟัง กันทำแล้วบ่ได้ฟังก็สิบ่เข้าใจคำว่าทำบุญ อยากให้เข้าใจเรื่องว่าทำบุญ ทำบุญคือเบิ่งลมเข้าลมออกคือความสงบคือความสุข อันมีความสงบก็มีความสุข คนในโลกว่าเข้าใจมันจะบอกว่าไปวัดทำบุญ อย่างบ่พากันทำบุญ เว้าจังหนึ่งเฮ็ดไปจังหนึ่ง เว้าคำหนึ่งเฮ็ดไปอย่างหนึ่ง เว้าบ่ตรงเฮ็ดบ่ตรงคำพูด นั่น คำว่าภาษาบ้านนอกมือถือสากปากถือศีล คำเว้าแล้วว่าทำบุญทำบุญ มือถือสากค่อยจะตีหัวคนค่อยจะตีหัวปลาค่อยจะตีหัวอย่างแน่ล่ะ นั่นเห็นว่าสากกระเบียไว้ตีหัว <laughs> อย่างมุด คำเว้าแล้วว่าถือศีลถือศีล นั่นเห็นบ่ นี่เขาเอาว่าไปวัดทำบุญทำบุญมีแต่ไปทำบาป หาแต่แนวโยง คำว่าไปทำบุญเอาของนั่นของนี่ถวายพระทำบุญ ของถวายมันของบริจาคของทำทาน ทานศีล บุญบุญอยู่สุดท้ายนี่ นั่นพระพุทธเจ้าเพิ่นได้ตรัสรู้เพราะ ทำบุญ นั่น สุดท้ายพระพุทธเจ้าตรัสรู้6 ปีผมนี่ไปเป็นมือหนึ่งสองมือดิ นี่คือกันโดยเฉพาะ วันครบรอบพ่อแม่พระเหตุพระธรรมมาก่อนเข้าพรรษา มีการบรรพชาอุปสมบท บรรพชาคือมีเณร อุปสมบทคือพระ แต่เป็นพระก็ต้องบรรพชาซะก่อน นั่นได้ บัดนั้นก็ไปยัตติพุ่นจะแม่นอุปสมบทได้ ทั้งคำพันเตอุปสัมปดังยาจามะ นั่นอุปสัมปดาคืออุปสมบท คุณลุมปตูมังพันเตสังโฆอนุกัมปังอุปาดายะ ฝึกกันให้ถูกต้อง ตั้งแต่เก่าพ่อแม่เป็นไปก็ฝึกกันถูกต้อง เป็นเดือนเดือนเป็นครึ่งเดือนก็ มาฝึกนาคขานนาคว่ามันง่ายๆซุมื้อที่จับจูด <laughs> หูจักว่าจับบังไฟจูดอ่ะ เอ้ยลูกหลานมันก็มาบ่ทัน อนุโลมต่อหลวงปู่บวชหน่อยนะ <laughs> การจับจูดมาเมื่อนี้จับจูดเมื่อนี้ยังอายเหล่าว่าท่านเศร้าอยู่ผุนว่าท่านเหมือดอยู่ผุนตัว บางผู้บางคนไปญาติมาจากพวงเหล่าใส่บุ เอ็นไปหัวอยู่ผุน นั่น นี่ว่าทั่วไปส่วนมากนี่ส่วนบัดประกุงนี่เป็นเน็ตบ่ได้เป็นต้องมีนี่ละมาฝึกฝนอบรมอยู่ในวัด คลองข้าวอยู่ในวัดพอจะเริ่มเข้ามาเริ่มอดนอนผ่อนอาหาร เรื่องอาหารข้าวน้ำโภชนาหารมื้อนี้ก็เคยสองเทียสามเทียก็งดมัดฝึกหัดไว้ตั้งแต่เป็นนาคไปแล้ว ล้างบาตรล้างคกล้างสิ่งล้างของล้างนั่นล้างนี่ช่วยพระผู้เฒ่าผู้แก่ เหตุเป็นสมบัติสุมือเสขิยวัตรพระเล็กพระน้อยบ่จักพระผู้เฒ่าผู้แก่บ่มี เสขิยวัตร เอ้ยบ่มีกิจวัตรบ่มีขอวัดตั้งตนตั้งตัว กินแล้วแซวหนี บ่มีอาวุโสพันเต ตะกี้ก็ซอยพระเล็กพระน้อยซอยผู้เฒ่าผู้แก่ล้างบาตรล้างกระโถนล้างนั่นล้างนี่ เอาบาตรส่งผู้เฒ่าผู้แก่ตะกอนผู้เฒ่าผู้แก่หลายเด้ ทุกมือขี้เกียจขี้ข้านไปไหนบ่สนอกสนใจจิตวัตรขอวัดขี้เกียจขี้ข้านรังเกียจกระโถนผู้เฒ่าผู้แก่อีหยังไปตัวเทียบตัวแดนละ ก็เลยบ่มีผู้น้อยผู้ใหญ่เพราะฉะนั้นไปตามกาลตามเวลาเฮ็ดจังไดมันเฮ็ดก็บ่ได้สอนบ่ได้บอกบ่ยาว่าบ่ฟังมันบ้างจากโลกมันแล้ว ของก็คนน้ำโลกมาบ้านคนน้ำบ้านมาบวชไว้คนอยู่น้ำบ้านก็ฝึกบ่ได้สอนบ่ได้ตัวแล้วเขามาวัดก็ฝึกบ่ได้สอนบ่ได้อีกคือเก่าแล้ว คันบ่เป็นเองแล้วมันยากก็ได้ของ บอกก็บ่เอา นั่น แต่เหตุของเจ้าของบ่ท่านเป็นอยู่ไปหาแต่ผู้อื่นจังไดแต่บาดเจ้าของก็เอาบ่กุมพ้น โอ้ไปอ่ะ มันจะเป็นของง่ายว่าคำว่าบวชบวชเบิ่งโลกปฏิบัติเบิ่งโลกฝึกหัดเบิ่งโลกฝึกฝนอบรมบ่มนิสัยให้เป็นไปในทางศีลทางธรรมก็ มันบ่เห็นบ่ทำบ่ฝึกฝนอบรมเอาโลกิยะเขามาครอบงำหัวใจอยู่หั่น รักโลภโกรธหลงโมโหโทโสอิจฉาริษยาพยาบาทอาฆาตจองกรรมจองเวรยุ่งกันอยู่บ่ปานนั้นตัวนั่นทั้งโลก มันเข้ามาทางนี้ปิดมัดเดี๋ยวโลกิยะปิดมัดมาสนอกสนใจแต่ภาคทำบุญ ให้มีสมาธิให้มีปัญญา ในโลกนี้คนขาดการทำบุญ ว่าคำหนึ่งเฮ็ดไปจังหนึ่งนั่น เขาบอกไปวัดทำบุญไปเอาตะของไปพระญาติ ไปฉีกตัวเจ้าของอีกตัวมูตัวพวกอีกตัวว่าเป็นของเล็กน้อยนี่ความลับไม่มีในโลกฟังเสียงพระพุทธเจ้านี่ไหม ก็ออกไปแล้วมันเอาขึ้นมาได้ที่คำเว่า กันว่าทำบุญก็ไปทำบุญเต้รู้จักว่าล่ะไปนั่งเบิ้งลมหายใจก็ออกมีคนเห็นว่าล่ะมาวัดล่ะ แต่ถวายนั่นถวายนี่ถวายนั่นถวายนี่เทียนเล่มเดียวก็ค่อยอยู่หันละ หลวงปู่นั่นออกแต่ละอยากถ่ายถวายผ้า ผ้าน้ำฝนผ้าหยังเอาไว้ใส่ก็ได้ตัว มันจะได้บุญได้กุศลก็ว่างไว้หันแล้ว นั่นละมหาบังสกุลน่ะเป็นว่าเฉพาะเจาะจงกันเฉพาะเจาะจงมันบ่ได้อานิสงส์หรอก อันใดก็หลวงปู่หลวงปู่หลวงปู่นั่น เฉพาะเจาะจงบุคคลว่าหันมันสังฆัสสะบ่ล่ะมันสังฆทานบ่ล่ะ มันสังฆทานก็ว่างไว้เพื่อพระสงฆ์พระสงฆ์รูปใดไปหูไปเห็นนั่นมหาบังสกุลน่ะ พระพุทธเจ้าพระก็เฮ็ดจังซั่นตัว มันนี่เฮ็ดเกินพระพุทธเจ้าไป ดีบ่ดีใครตัว มากล่าวคำ ถวายสังฆทานตัว นี่มานี่มายังปันเตสังฆัสสะอีหยังก็หยังหมู่กันอยู่หันก็จะได้ใส่ผ้า แต่แวะผืนเดียวนึงก็ได้ ท่านยากท่านซ่าแต่ เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงอนุญาตมีอานิสงส์มากที่สุดบังสกุลจิวรังนิสายามันพระจาตตเตยวัชิวังอุตโหกรณีโยท่านบรรพชาอุปสมบทเข้ามาแล้วตั้งอกตั้งใจใช้ผ้าบังสกุลเป็นวัดเถิด ด้วยอุปชาพระจะให้อนุศาสตร์8อย่าง นั่น บิณฑบาตถือผ้าบังสกุลเป็นวัดดิบ่ เอาดิคนเอามาถวายน้ำผ้าป่าน้ำผ้ากฐินน้ำผ้านั่นผ้านี่ จากว่าผ้ามหาบังสกุลคือผ้าพันศพห่อศพศพประเทศอินเดียก็เจ้าเผาถิ่มแล้ว ไม่แน่บ่ไม่แน่พระสงฆ์ไปเห็นก็ซักเอาตัว นะ ในโลกเป็นจังไรที่เขาอยู่คุกคีมาผลของการเขามาบวชแล้วได้ฝึกฝนเขาจะไร เฮ็ดจังไดแน่ทำจังไดแน่ก็ศึกษา เบิ่งหมู่เบิ่งพวกเบิ่งผู้เป็นก้อนนั่นแหละ ให้พยายามนะจึงได้อานิสงส์นี่แต่มาเฮ็ดเด่นเด็ดหัวมาทำลายขอวัดปฏิบัติวัดว่าอารามมาให้หนักอกหนักใจพระเจ้าพระสงฆ์พ่อแม่ครูบาอาจารย์เป็นบาปต่อไปอีก นั่นต้องเป็นผู้เว้านอนสอนง่ายฝึกได้ บอกได้สอนได้เป็นตัว นั่นเป็นผู้เว้ายากสอนยากคนขับไล่หนีเป็นตัว ทั้งสั้นนี่หลักธรรมหลักไปในมีอยู่เด้ เพราะจะได้เป็นผู้เว้านอนสอนง่ายเป็นผู้ฝึกหัดเป็นผู้ตื่นโตอยู่เสมอ รู้จักคิดวัดขอวัดเป็นไพ่เหตุอะไรคุณทำมันใดพยายามเข้าอกเข้าใจ สนใจ ในการเรียนการทำ สิ่งของต้องรู้จัก เก็บรู้จักเมียนรู้จักรักษา ไม่หนังแน่ล่ะตั้งแต่ไม่กวดตาดคนแล้ว ของใส่ของสอยผ้านุ่งผ้าห่มผ้าถือผ้าอันใดก็เพ่นทุอธิษฐานหมด อันใดเป็นของส่วนตัวเป็นทุอธิษฐานหมด นั่นอันนอกจากนั้นก็เป็นของสงฆ์เอาไปตากแดดตากฝนบ่ได้เตียงตั้งเสียศาสตร์อาสนะเอาไปตากเราฟ้าเก็บเขาไว้นั่น ที่ไปห้างใดก็ต้องบับเมียนอันบ่เมียนก็บอกมู่บอกวอกบอกญาติบอกน้อมว่าเบิ่งกุฏิให้เด้อสิ่งของอีหยังต่างๆเก็บไว้แน่รักษาไว้แน่นั่น ไปโดยบอกกล่าวผู้ใดก็ใช่บ่ได้อีก สนอกสนใจภาคปฏิบัตินั่นแหละเสียสละเข้ามาตกลงเป็นบวช14ติ
ครับผม
อยู่ในวัดพระกรุงจักองค์
กับแปดลูกกับผม
ทั้งนอกอีก วัดสาขา
ครับผมวัดสาขา6ครับ
6มีวัดไหนเด้วัดสาขา ทรงนาคมาบวชไหม
นาคคำน้อยวัด
วัดนาคำน้อย
หัน วัดผู้ทำนก
นาคำน้อยยะโส
นาคคำน้อย วัดหันยะแล้วก็ผู้ทำนก แล้วก็บ้านก็
ผู้ทำนก โอ้ มันก็มีวันละสองติ
บ้านก็มีสององค์ครับ
ยะโสสอง
ยโสองค์เดียวครับอาจารย์ ยโสองค์เดียวครับ
เป็นสาม ผู้ทำนก
ทำนกผู้หนึ่งผม
เป็นสี่เนี่ยคือว่าหก
วัดหันอีกผู้หนึ่งอีกผู้หนึ่งเสร็จ สำนึก
ก็ฝึกกับซ้อมยัง
อยู่วัดสาขาน้องเมื่อผืนน่ะ
สาขาลงพื้น
น้องเมื่อผืนผู้สูง
สี่ห้า
หกบ่ นี่ คือว่าหกกิน ฮะ
หนักใจว่าจะไปจำพรรษากับพ่อแม่กับผม
พวกญาติพวกโยมมีรับเป็นเจ้าภาพบวชว่าล่ะว่ามีลูกเต้าบวชกับเจ้าภาพให้อื่นก็บ่รับเป็นเจ้าภาพติ <laughs> มีร่วมกันได้จักองค์บ่องค์ละหมื่น <coughs> พอมีลูกผู้บวชก็อธิษฐานจิตก็ได้บวชลูกผู้อื่นก็ได้บุญกันตัว บริขารก่อนบริขารไปบวชว่าได้เด้ นั่น ผู้มีจิตศรัทธาเสียสละก็บอกญาติพี่น้องออกตนโยมผู้เคยภาวนาไป บริสิรับบวชนาค องค์ละหมื่นองค์ละหมื่นในเทศกาลเข้าพรรษาปีหนึ่งเคยบวชจักองค์จักองค์ นั่น ก็บอกเขาเจ้าไปแล้วตามหน้าที่ที่เคยเฮ็ดเคยทำภาวนาพ่อแม่หลวงปู่เอาไว้นี่แต่ก่อน หลวงปู่ที่บวชแต่ใดคนก็น้อยรับเท่านั้นองค์เขารับเท่านี้องค์ว่าไป เดี๋ยวเฉพาะช่วงนี้มันง่าย อัฐบริขารนี่ยังก็ตรวจสอบให้พ่อเบิ่งให้ครบ บริขาร8จัดใส่บาตรใส่หยังให้ครบ เบิ่งตรวจสอบ บ่ได้ว่าตัดจัดบ่ทันมัดมื้อแลงนี่ก็ไปจัดไปมัดไว้มื้ออื่นเวลาเท่าใดนัดอุปัชฌาย์
เวลา
8 โมงกับผม
8 โมง
8 โมงฉันยังหันเราเพิ่นก็สิมากับผม8 โมงครับ
แปลว่าครบเนี่ยครบฉันแล้ว
ครับผมพอดีครบฉันแล้วเพิ่นมาบวช8 โมงครับผม
ก็ดีแล้วพอดีละ แล้วครบแล้วฉันแล้วนั่นแล้วนี่ก็เตรียมตัวพวกนาคจะแตกสารโมกันไปแล้ว บางปีนั่ไปหาอยู่บ้านบ่นี้บางคนท่านทากลับไปบ้านไปสู่ขวัญนาคคนว่า โอ้ยมันบ่เป็นแนว สู้อยู่กับนี่สู้ขวัญบ่ได้สู้ขวัญหรอกสู้ขวัญก็ได้สวดมนต์ไหว้พระฟังเทศน์ฟังทั้งคำอบรมนี่แหละ คำอบรมคำบอกคำตักคำเตือนนี่แหละสู้ขวัญก็ได้ ให้โอวาทให้ศีลให้พรทั้งญาติทั้งโยม แต่ทั้งพระเจ้าพระสงฆ์ให้ศีลให้พรก็ให้ ความสะดวกแนะนำให้ทิ้งที่ถูกต้องนั่น จะไปสู้ให้หยังขวัญมีอยู่แล้ว เข้าใจให้เข้าใจพิธีกรรมวัดป่าแบบเรียบง่ายถูกต้องบ่เอาตามใจชอบบางขุมคนต้องไปจ้างมหรสพคบงั้นแห่แหนแท่นดาว สึกออกไปผลกวดเรายังเต็มบ้านอยู่ผล หาจ้างมาแห่ให้หยัง บวชเป็นสิริมงคลสำคัญอยู่อักขระฐานก่อนคำทองคำขันนาค คำตอบคำถามของจากอุปสาตอบให้ได้ตัวให้ชัดเจน ให้ไปจับเลี้ยงคู่ให้เขาชุดกันเขาชุดกันเป็นชุดเป็นชุดเป็นชุด ตั้งที่ถือกันเนี่ย ได้ชุดแล้วก็ให้แต่ละชุดนั่นก็ไป ทองใส่กันตัว ว่าใส่กันตัว องค์ใดอยู่หน้าองค์ใดอยู่หลังองค์ใดอยู่ซ้ายอยู่ขวาหน้าซ้ายหน้าขวาตามอายุแก่อ่อนนั่นแหล้ว ให้เฮ็ดตามนี่ บางวัดต่างๆบางวัดเพิ่นก็มาช่วย วัดบ่มากก็แล้วแต่ บังคับบ่ได้โดยเฉพาะเหตุการณ์ปีนี้งดไปหลายอย่าง เรื่องการประชุม เพิ่นก็บ่อยากเฮ็ดแต่บ่อยากเฮ็ดเฮาเคยเฮ็ดเฮาเฮ็ดไปบ่ได้เกี่ยวข้องกับผู้คนหลาย เฮ็ดไปมันน้อมมันแนมตามเกิดตามมีกันบ่เฮ็ดเสียเลยก็บ่มีตัวมันประชุมกันเนื่องนิดแน่ พร้อมกันประชุมพร้อมกันเลิกแน่ คำของพุทธเจ้าก็เป็นจังซั่นเนาะ สิบ่มีการประชุมกันขาดตกบกพร่องเหลือนั่นเหลือนี่มีปัญหาแนวใดสิได้ปรึกษาหารือกันนำใดกัน เป็นพ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมาก็เฮ็ดแต่สิไปหาญาณหยังของจริงมีอยู่แล้วเว้ย ซ่าเรื่องทางโลก สิไปห้ามจังได๋ห้ามบ่ให้แก่บ่ให้เจ็บบ่ให้ตายห้ามบ่ได้ดอก ปิดเท่าใดก็ปิดไปติเห็นว่าปิดได้อยู่บ่ตันปิดมาจากเดือนจากปีแล้ว ปิดดังก็ดีวัคซีนมันจะมาหามาบ่มีแล้ว ผู้ขีดก็เป็นคือเก่าผู้ขีดก็เป็นคือเก่า นะ มันห้ามไม่ได้ที่เกิดแก่เจ็บตาย อยากห้ามก็ห้าม พวกเขาเฮ็ดผิดจัง ไม่หยังไปบังคับให้คนไปหันไปนี่ โอ้ยมันก็เกิดความเครียดนั่นเราคนมาเคยไปเคยสะดวกเคยนั่นเคยนี่ นั่นแหละเรื่องของโลกมันเป็นอย่างนั้นแหละเพราะในเรื่องเขาก็ทำไปทำหน้าที่เขา บ่ก็เหลือแค่ห้า นั่นต้องถือคติว่าธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมไม่ให้ตกไปทางที่ชั่ว ยึดถือคนนี้ พวกนาคพวกหยังเขามาฝึกฝนอบรมไม่ก็คือกันเสียสละตั้งอกตั้งใจปฏิบัติ อย่าไปคุกคีกัน ต่างพันต่างอยู่ เพราะนั้นในแต่ละมือพวกมือนี้ก็ พิธีกรรมต่างๆทำวัดสวดมนต์ ว่าทำคำสอนของพระเจ้าก็ได้ฟังไปแล้ว ตลอดถึงการพิธีกรรมทำ พระศาสนาคำว่าทำบุญท่านศีลบุญ กัดพระเหตุพระธรรมแนะนำให้ถูกต้องแล้วซึ่งเป็นของเรียบง่ายซึ่งพระเจ้าเพิ่นได้ตรัสรู้ด้วย ลมหายใจเขาออกเขาก็เบิ่งตามแนวทางของพระพุทธเจ้าคือเบิ่งลมเข้าลมออกลมเข้าลมออกมันตัวง่ายบ่ตนะอันจะบอกเรื่องง่าย หาเล่นหาหัวมัวเมาเพลิดเพลินบทยังยากเสียเงินเสียต้องหาเหตุนั้นเหตุนี้เสียเวลาไป นั่นล่ะเมื่อเวลาเขาเข้าใจกับพยายามเน้นนักพระพี่เลี้ยงพระหยังก็ เลิกจากกันแล้วก็ต้องไป <coughs> เหตุไปทำไปซ่อมไปหาผ่าหาหยังหา บาทหาพกหาสิ่งหาของ <coughs> เรียมนาจบุญกุศลออกตนญาติโยมญาติพี่น้องพระเจ้าพระสงฆ์แม่ชีแม่ขาวก็มาร่วมกันแสดงออกถึงความปรองดองสมานสามัคคีน้ำหนึ่งใจเดียวกันเป็นบุญกุศลบุญกุศลพวกเขาได้เหตุได้ทำเหล่านี้บุญกุศลของคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกอันนี้ก็จงมาร่วมกันจงปกป้องปกปักรักษาออกตนญาติโยมลูกหลานแม่ชีแม่ขาวพระเจ้าพระสงฆ์ หน้าก็ดีจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสุขใจหายจากทุกโศกโรคภัยการงานการเงินจึงใดภาษาจึงใดโดยเฉพาะในหลักธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าตรงตั้งอกตั้งใจปฏิบัติอยู่ในโอวาทธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้วจงมีดวงจิตดวงใจได้เห็นมรรคเห็นผลเห็นสวรรค์เห็นพระนิพพานในปัจจุบันในชาตินี้เถิด
สาธุ อนุโม
มื้ออื่นพร่วมกับเบิ่งไว้นั่นล่ะ มาออกตนญาติโยมมา พระอุปัชฌาย์พระผู้สวดพระอันดับอิหยังอิหยังก็ เบิ่งกันเว้ากัน เอาบ่มีหยังก็ เลิกกันสันต่อ มื้ออื่นก็สิไปบ้านกอผมที่นี่ก็ได้ นะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท ภะวะ โต ภะคะวะตังธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ โอ ปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ แม่ขาวบ่มีบวชติปีนี้ โอ้ บ่มีผู้ตื่นเนาะพระพุทธเจ้ามาปลุกบ่ตื่นบ่ย่านกันบัด เอาพวกชาวบ้านว่าสมทานถือ ก็สิไปแน่ ที่เรื่องก็สิไปช่วงบ่ายไป พุธ14 15ก็จะมันสันยังเรียบร้อย หมดแล้วสิได้เดินทางไป เพิ่นไม่ได้บ่จันทร์พรเพิ่นมีสายบุคคลบ่ บริขาร มีคนห้อยเพิ่นบ่
โอ้พอเสร็จเรียบร้อยแล้วผม
เด้
ตาของพ่อจัดหมดแล้วครับ
คือเห็นบาดอยู่กุฏิพุ่นเอามาติ เอามาแล้วก็แล้ว